ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา จารึกพระคุณสูงค่า
โรงเรียนบ้านดงเย็น ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยสี่สิบเก้า หมู่ที่หนึ่ง ตำบลระหาร อำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชร เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย รวม ห้าสิบหก ปี ปัจจุบันมีครูทั้งหมด เก้า คนดังนี้ หนึ่ง นายเสถียรจารุจิต ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สอง นายนพดลโคตรมูล ครูชำนาญการพิเศษ สาม นายอาคมทองนวม ครูชำนาญการพิเศษ สี่ นายวิเชียรชัยมงคล ครูชำนาญการ ห้า นางชูศรีจำปาศักดิ์ ครูชำนาญการพิเศษ หก นางยุเวศทองนวม ครูเชี่ยวชาญ เจ็ด นางสาวพันธิพากุณาตรี ครูชำนาญการพิเศษ แปด นางสาวบุญประคองอมาตทัศน์ ครูชำนาญการพิเศษ เก้า นางสุพิชาทนทาน ครูชำนาญการ นักการพันโรงหนึ่งคน นายสมนึกหาบุญพาด โรงเรียนบ้านดงเย็น มีเขตรับผิดชอบบริการสามหมู่บ้านคือ หมู่ที่หนึ่ง บ้านดงเย็น หมู่ที่เก้า บ้านใหม่คลองม่วง และหมู่ที่สิบ บ้านคลองเจริญสุขพัฒนา คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม นำสู่เศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญา วัฒเนเสยโย ปรัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์ สีประจำโรงเรียน คือ สี แสด แดง โรงเรียนใช้ระบบการบริหารงานแบบ พี ดี ซี เอ โดยมีการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม และการทำงานเป็นทีม ผู้บริหารยึดหลักธรรมาภิบาล ให้ความเป็นธรรมแก่บุคลากรทุกคน ดังนั้น โรงเรียนบ้านดงเย็นจึงมีหลักในการปฏิบัติงานดังนี้ หนึ่ง มีแผนยุทธศาสตร์ที่ชัดเจน สอดคล้องกับตัวชี้วัด และวัตถุประสงค์ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ การดำเนินงานเกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย สามารถปฏิบัติได้จริง และมีผลลัพธ์สะท้อนความคุ้มค่าตามเป้าหมาย สอง มีเป้าหมายในการพัฒนานักเรียนที่ชัดเจน สอดคล้องกับแผนการพัฒนาคุณภาพโรงเรียน ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการกำหนดเป้าหมาย ในการพัฒนานักเรียน โดยปฏิบัติได้ตามระยะเวลาที่กำหนด สามารถวัดและประเมินผลความสำเร็จได้อย่างเป็นรูปธรรม สาม มีกิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน นักเรียนแบ่งหน้าที่กันทำงานเป็นกลุ่มสี มีการทำความสะอาดทุกแห่ง โดยเกิดจากจิตสำนึกของนักเรียน เช่น บริเวณโรงเรียน อาคารเรียน อาคารประกอบ ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ และห้องพิเศษอื่นๆ โรงอาหาร แปลงเกษตร ห้องเก็บเครื่องมือการเกษตร โดยนักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรม รักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบ และความสวยงามของโรงเรียน สี่ มีบริเวณโดยรอบโรงเรียน สภาพภูมิทัศน์ สนาม และสถานที่พักผ่อนสำหรับนักเรียน มีป้ายชื่อโรงเรียนที่มองเห็นชัดเจน ฝาผนังอาคารเรียน รั้วโรงเรียน สวนร่มเย็น มีความร่มรื่นสวยงาม ด้วยร่มเงาธรรมชาติ ตกแต่งอย่างเหมาะสมสวยงาม ใช้เป็นแหล่งการเรียนรู้ทางธรรมชาติ และจัดให้มีกิจกรรมการอนุรักษ์ และพัฒนาสิ่งแวดล้อมอยู่เสมอ ห้า จัดให้มีบรรยากาศในห้องเรียน บริเวณโรงเรียน อาคารเรียน อาคารประกอบ ได้รับการปรับปรุงสีสันสดใส สวยงาม พร้อมใช้ และปลอดภัย จัดบรรยากาศเสมือนบ้าน ให้อบอุ่นเหมือนบ้าน นักเรียนมีความสุขเมื่อได้มาโรงเรียน นักเรียนและครูมีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมชุมนุมตามความสนใจดังนี้ ชุมนุมการเพาะเห็ดนางฟ้า ชุมนุมเลี้ยงกบ ชุมนุมเลี้ยงปลา และได้ทำกิจกรรมอื่นๆร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ หก โรงเรียนมีสนามเด็กเล่น เครื่องเล่นสนามมีความแข็งแรงและปลอดภัย อีกทั้งโรงเรียนยังปลอดจากสารเสพติดและอบายมุข ไม่มีแหล่งมั่วสุม แต่มีกิจกรรมปลูกฝังจิตสำนึก ความรู้ทักษะในการทำงานอย่างปลอดภัย มีระบบสุขอนามัยและสุขาภิบาล เพื่อสุขอนามัยที่ดี มีระบบความปลอดภัยในโรงเรียน เจ็ด โรงเรียนได้เปิดโอกาสให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีส่วนร่วมเป็นเจ้าของ สนับสนุนงบประมาณ บุคลากร หรือวัสดุครุภัณฑ์ ในการดำเนินงาน และชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมปรับปรุงพัฒนาโรงเรียน ส่งเสริมและพัฒนาการศึกษา โดยมีแผนการพัฒนาร่วมกับโรงเรียนอย่างเป็นรูปธรรม และโรงเรียนได้ให้บริการด้านวิชาการ และกิจกรรมอื่นๆแก่ชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมประเมินผลการดำเนินงานของโรงเรียน เพื่อการปรับปรุงและพัฒนา แปด โรงเรียนมีห้องสมุด สาม ดี ที่เป็นเอกเทศ มีครูที่มีความรู้ ความสามารถ ทำหน้าที่บรรณารักษ์ มีบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ มีการจัดหาหนังสือ สื่อสำหรับนักเรียนด้วยวิธีการต่างๆ มีจำนวนหนังสือและสื่อเพียงพอและเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน เชื่อมโยงกับการเรียนรู้ และมีอัตราการใช้ห้องสมุดของนักเรียนเพิ่มขึ้น เก้า มีห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องคอมพิวเตอร์ ที่มีความพร้อมด้านบุคลากร พร้อมสื่ออุปกรณ์ครบถ้วน และมีบันทึกการใช้งานที่เป็นปัจจุบัน มีมาตรการการดูแล รักษา ซ่อมบำรุง ห้องปฏิบัติการทุกห้อง เพื่อใช้งานอย่างคุ้มค่า สิบ มีแหล่งเรียนรู้ งานอาชีพครบวงจร สร้างงาน สร้างอาชีพ เพื่อหารายได้ระหว่างเรียน มีการบริหารจัดการที่ชัดเจน มีโครงการและกิจกรรมพัฒนางานอาชีพ ให้แก่นักเรียน เชิญวิทยากรท้องถิ่น หรือครูผู้สอน จัดการเรียนการสอนงานอาชีพ นักเรียนมีผลงาน ผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาต่อยอด จากภูมิปัญญาท้องถิ่น มีแหล่งจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากผลงานนักเรียน ทั้งในและนอกสถานศึกษา ทำให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน สิบเอ็ด มีสนามกีฬาสำหรับใช้งาน มีกิจกรรมและดูแลรักษาอย่างยั่งยืน มีครูที่มีความสามารถให้ความรู้ด้านทักษะกีฬาอย่างถูกต้อง มีการบริการแก่ชุมชน เยาวชน ให้เข้ามาเล่นกีฬาในโรงเรียน มีกิจกรรมการแข่งขันกีฬาและกรีฑา ซึ่งนักเรียนจะช่วยกันดูแลรักษาสนามกีฬาด้วยจิตอาสา มีมาตรการให้ชุมชนร่วมดูแลรักษาสนามกีฬา สิบสอง จัดให้มีห้องสุขาที่ถูกสุขลักษณะ มีแสงสว่างเพียงพอ มีการระบายอากาศดี สะอาดและสวยงาม อุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวก สะอาด และพร้อมใช้ มีภาชนะเก็บกักน้ำ มีน้ำใช้ที่สะอาด และมีระบบการระบายน้ำ มีความปลอดภัยเพียงพอกับจำนวนนักเรียน มีมาตรการการดูแลรักษา โดยใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และนักเรียนร่วมกันดูแลรักษาด้วยจิตอาสา สิบสาม ครูใช้แหล่งเรียนรู้ ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ใช้สื่อเทคโนโลยีทันสมัย มีคอมพิวเตอร์สำหรับครูและนักเรียนที่พร้อมใช้งานได้ดี มีสื่อ ไอ ซี ที พร้อมใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีข้อมูลสารสนเทศ แหล่งเรียนรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น มีเว็บไซต์ของโรงเรียนที่ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาของโรงเรียน สิบสี่ ผู้บริหารมีทักษะภาวะผู้นำ มีวิสัยทัศน์ และมีความสามารถ มีการกระจายอำนาจ เน้นการบริหารแบบมีส่วนร่วม มีการบริหารจัดการ โดยยึดหลักธรรมาภิบาล มีการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ในการบริหารจัดการอย่างสร้างสรรค์ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ จนได้รับการยอมรับในการเป็นนักพัฒนาและผู้นำการเปลี่ยนแปลง
โรงเรียนดีศรีตำบล นโยบายของกระทรวงศึกษา โดยยึดหลักองค์พระสัมมา
โดยยึดหลักองค์พระสัมมา
ปฏิรูปการศึกษาพัฒนาชาติไทย พัฒนาพัฒนาชาติไทย
พัฒนาพัฒนาชาติไทย
พัฒนาเด็กและเยาวชน ให้เป็นคนสะอาดทั้งกายใจ สุภาพอ่อนน้อมมีระเบียบวินัย
สุภาพอ่อนน้อมมีระเบียบวินัย
สร้างนิสัยตรงต่อเวลา เป็นคนเป็นคนตรงเวลา
เป็นคนเป็นคนตรงเวลา
แปลงความรู้สู่กิจกรรม ฝึกให้เด็กทำด้วยจิตศรัทธา ฝึกบ่อยๆนอกในเวลา
ฝึกบ่อยๆนอกในเวลา
เกิดจิตอาสาจนเป็นนิสัย จนเป็นจนเป็นนิสัย
จนเป็นจนเป็นนิสัย
นำกิจกรรมในชีวิตจริง ของเด็กชายหญิงหกมิติมาใช้ เริ่มจากด้านศีลธรรมจิตใจ
เริ่มจากด้านศีลธรรมจิตใจ
นั่งสมาธิได้เชื่อในกฎแห่งกรรม เชื่อในเชื่อในกฎแห่งกรรม
เชื่อในเชื่อในกฎแห่งกรรม
โครงการจะสำเร็จได้ วัดทั่วไทยท่านมาช่วยกัน วิทยากรสื่อนวัตกรรม
วิทยากรสื่อนวัตกรรม
โรงเรียนต้องทำอบตช่วยเงิน ชาติไทยชาติไทยเจริ
ชาติไทยชาติไทยเจริญ
ญ